สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ Sribal Channel นะคะ จะพาทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆ มาทานอาหารพื้นบ้านค่ะ มีหลายเมนูมากเลยนะคะที่ Sribal Channel ชอบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมีหลายเมนูมากค่ะ นี่ค่ะถ่ายทำเสร็จก็ นั่งจัดหนักกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอาหารอะไรมั่ง เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะที่ Sribal Channel ชอบมากค่ะ ชอบทานแล้วก็ทานประจำเป็นส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะ Sribal Channel จะชอบทานอาหารพื้นบ้านมากเลยค่ะ ท่านใดที่ ชอบอาหารพื้นบ้านเหมือน Sribal Channel นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีหลายเมนูมากเลยนะคะ ทานอร่อย แต่ทาน บางเมนูก็ทานบ่อยค่ะบางเมนูก็เว้นวรรคเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารพื้นบ้านที่ Sribal Channel นำเสนอ มีมากมายหลายอย่างค่ะ ที่ Sribal Channel ชอบ ชอบทาน แล้วก็แวะซื้อประจำค่ะ มาทานที่บ้าน เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะเมนูพื้นบ้านที่มีประโยชน์ ที่เราทานมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ Sribal Channel ชอบทานมากนะคะ ทุกท่านในที่นี้นะคะเคยทานเมนูแบบนี้กันไหมคะ เมนูที่อร่อยค่ะ มาดูค่ะปลาหวานโรยงาทอดค่ะ ตำส้มตำปูปลาร้ามะกอกนะคะ นี่ค่ะมีซุปหน่อไม้ด้วยค่ะซุปหน่อไม้แซ่บๆมีไก่ย่างด้วยไก่ย่างด้วย มาดูกันนะคะนี่ค่ะ สิ่งที่ Sribal ชอบค่ะนี่ปลาโรยงาทอดไก่ย่าง ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะแล้วไก่ย่างนี่ไม่ต้องให้สับเลยนะคะ Sribal Channel ชอบที่ไม่ต้องสับมาค่ะ มาฉีกกินทีละนิดทีละนิด นี่ซุปหน่อไม้วันนี้แซ่บมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเห็นเห็นไหมคะไออยู่ในถุง ตำส้มตำปูปลาร้ามะกอก นี่ค่ะความน่ากินแล้วก็ มีข้าวเหนียวเห็นไหมคะไก่ยังติดถุงอยู่เลยค่ะมาใหม่ๆนึ่งมาใหม่ๆนี่ค่ะ ปลาหวานโรยงาทอดเนี่ยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ Sribalชอบมากค่ะชอบที่สุด นั่งนั่งทานกินเล่นก็ได้ค่ะ นี่ไก่ย่างกินกับส้มตำนะคะ มีส้มตำก็ต้องมีไก่ย่าง มีข้าวเหนียวก็ต้องมีส้มตำเมนูในนี้ทุกอย่างนะคะอร่อยหมดค่ะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยซุปหน่อไม้ที่นุ่มๆเห็นไหมคะเส้นของหน่อไม้เขาจะนุ่มมากเจ้านี้ ต้องแวะซื้อเลยค่ะ หน่อไม้เขาไม่มีแข็งเขาเอาแต่อ่อนๆเห็นไหมคะตำส้มตำเขาก็ตำให้นิ่มๆเพราะว่าSribal Channelสั่งพิเศษค่ะต้องตำนิ่มๆถึงจะกินอร่อยไม่ชอบ ไม่ชอบที่กรุบกรับกรุบกรับอะค่ะเพราะว่า อย่างน้อยอะ กระเพาะของเราก็ไม่ต้องได้ย่อยมากค่ะมีผลไม้ด้วยค่ะนี่ค่ะมีมะม่วงหาม มีมะม่วงหามแล้วก็มะม่วงสุกSribal Channelชอบกินมะม่วงหามนะคะอมเปรี้ยวนิดๆจะชอบมาก แต่อันนี้เป็นมะม่วงบางพีค่ะจะหวานจะหอม มาชมกันค่ะนี่ ซุปหน่อไม้เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะเส้นนุ่มๆนี่ไก่ย่างไก่ย่างนี้ไม่ปรุงเครื่องนะคะไก่ย่างที่Sribal Channelสั่งประจำ อย่าลืมกดติดตามSribal Channelนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะคะจะได้มีเมนูคลิปอาหารอร่อยๆมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูชมต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ